สวัสดีครับ EP นี้นะครับ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนนะครับ คงจะได้รับข้อความจาก Sun City นะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่ให้เราแนะนำชักชวนให้เราไปเล่นการพนันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าเจอข้อความแบบนี้แล้วต้องทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้ว่าข้อความนี้ส่งมาถึงเราได้อย่างไรนะครับ บางคนบอกว่ามาจากการใช้แพลตฟอร์มของไทยชนะหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ คนที่ได้รับข้อความนี้ทั้งหมดจะเป็นคนที่ใช้ iPhone นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone ไหน ข้อความนี้เราเปิดอ่านได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีลิงก์ตัวสีฟ้าๆแบบนี้อย่าคลิกเข้าไปนะครับ แต่สำหรับผมนั้นผมลบทิ้งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งนอกจากจะคลิกจะลบทิ้งอย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาป้องกันดีกว่าครับว่าเราหลังจากลบไปแล้วเราจะไม่ให้มันมาอีกนั้นจะทำยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูวิธีการป้องกันนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็หลังจบจากคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ วิธีการป้องกันข้อความนี้นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วเข้าไปที่ข้อความนะครับ จากนั้นเลื่อนหาตรงโหมดที่ว่าฟิลเตอร์ผู้ส่งที่ไม่รู้จักนะครับ ให้เราเปิดตัวนี้เปิดไว้นะครับ แล้วหลังจากนี้ข้อความนั้นก็จะมาจาก Sun City ที่มาชวนเราเล่นการพนันก็จะส่งให้เราไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันหลุดมาจากแอปไหน หรือว่าแพลตฟอร์มของไทยชนะหรือไม่ แต่ว่าเพื่อป้องกันการคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ เราป้องกันกันไว้ไม่ให้มันส่งมาดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณครับที่นั่งดูจนจบนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้กับคนสนิทด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ